มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว มาถึงช่วงเพลงแจ้งเกิดของเราแล้วปกตินะครับเราจะมีศิลปินที่มาโชว์กับเพลงดังของเขาซึ่งแน่นอนถ้าดังมาจากโซเชียลเขาก็ต้องมียอดวิวเป็นล้านล้านวิวแต่ศิลปินของเราวันนี้ครับพิเศษกว่าคนอื่นเพราะว่าเขาขอ มาออกรายการเราเนี่ยเป็นระยะเวลานานมากแล้วจนกระทั่งผ่านไปกว่าครึ่งปี เพลงเขาก็ยังไม่ดังเพลงเขาก็ยังไม่ดังเราก็เลยรอไม่ไหวแล้วครับเรา สงสารน่ะพูดง่ายๆนะครับสงสาร
สงสารเลยเหรอพ่อ
ก็สงสารน่ะสังขารก็ขนาดไหนแล้ว
โอ้
ใช่ไหมมาออกพงออกเพลงออกซิงเกิลเราก็ทนไม่ได้เผื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจากเราไปเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นเขาโชว์บนเวทีนี้อีกแล้ว
โอ้นี่พ่อใจกว้างเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนช่วยอ่ะเหมือนจริงๆก็ไม่ได้อยากให้ออกแหละแต่
เราใจกว้าง ก็อืมก็ไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้ในรายการน่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ใจกว้าง
อ่า
ตอนแรก
คนดูทั้งบ้านไม่รู้หรอกใครตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นกู
เอาเอาเอาเชิญลุงลงครับเชิญลุงลงครับมากลางเวทีนะครับ
แต่รออยู่นะเขาจำชุดได้ชุดสูทนี้เขาคือใน เอ็ม วี ครับพ่อโน่
อ๋อเหรอครับชุดนี้เลยครับ
ใช่ ระวังลื่น
อย่าอย่าตลกอย่าตลก ไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งการตลก
ติดรอตลกติดรอแล้ว
อย่าใช้คำว่ารายการสงสาร
ครับ
ใช้คำว่ารายการเมตตาลุงลงเมตตาลุงลง
ยอดวิวเท่าไหร่เพลงเนี้ย
ล้านห้า
ล้านห้าล้านสี่มาจากไอ้นิกกี้โถ่เอ้ย อีกแสนนึงคนในวงการช่วย ถูกไหมล่ะเอาสิ
กูเคยทำอะไรให้มึงเจ็บช้ำน้ำใจเหรอ ไม่แจ็ค
แล้วใน เอ็ม วี แต่งตัวเป็นพันโลงเหรอหรือว่าอะไร
แต่จริงๆนี่คุณใน เอ็ม วี เว้ย
โอเคโอเค
เขาลงทุนเอง
ผมดูอยู่ผมดูอยู่ไงผมก็เชียร์ลุงลง
เหรอ
เออ
ตอนที่ไอ้ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นไปนั่งไอ้ตรงแป้นบาสนะ
เออ
ก็ร้องเงินโอนมามาเดโอนมามาผมดู
ลุงลีโอนมา
ยัง
โอนไวมาโอนมาทำไมล่ะ
อ่าช่วงนี้ทำไมถึงโอ้ทำอะไรเยอะเหลือเกินปล่อยซิงเกิลลง YouTube เล่นหนัง ทำไมเยอะมากว่างเหรอครับ
เล่น หนัง ตอนไม่ไม่ว่างตอนนี้ละครเข้ามาห้าเรื่องครับ
อ่าห้าเรื่อง
ละครเนี่ยช่องสามเฉพาะช่องสามนี่สามเรื่อง
โอ้โห
อืมละครตอนเย็น
เล่นเรื่องละตอนนะคะ
ฮะ
เล่นเรื่องละตอน
สะใภ้เจ้าสัวเป็นเจ้าสัว
เจ้าสัว เจ้าสัวอะไรวันนั้นไปถ่ายบอกวิ่งไปหาพระเอกนายนายเกิดเรื่องใหญ่แล้วแล้วก็พัดกลับบ้านเลย เจ้าสัวอะไรนายเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
แล้วก็หนังอีกเรื่องหนึ่ง ซิทคอมรายการอีกตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วมามัตตคีนี่คือเจียดให้
เรื่องอะไร
เหรอไม่จริงๆเนี่ยนะไม่ต้องเจียดมาก็ได้นะ เออไม่ต้องเจียดเลยเกรงใจเวลาพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดเพลงอย่าเพิ่งเปิดเพลง
โอ้โห
คืออะไรนี่คือทำอะไร
โอเค
อ๋อ
หาจังหวะเข้าห้อง
ร้องสดหรือเปล่าร้องสดหรือว่า lip sync ร้องสดหรือ lip sync
กด อย่างลุงมีเหรอร้องลิปซิงอ่ะ
เพี้ยนหรือเปล่า
คิดว่าจะพลาดไหม
ฮะ
คิดว่าจะ
เข้าห้องแปด ห้องแปดปั๊บใส่เลย
อ่า
จดบัญชีเลย
อ่า
จดบัญชีเลย
อ่า
เนื้อเนื้อเพลง
อ๋อบัญชี
อ่าเข้าห้องแปดเกิดมาไม่เคยร้องเพลงตัวเองที่ไหนมาก่อนครั้งนี้เป็นครั้งแรก
อ่า ก็ไม่มีที่ไหนเขาให้คุณร้องหรอก
ถ้าร้องงี้นะ
ฮะ
ผมขอคอมเมนต์เลยพ่อผมจะดูเลยว่ารอดหรือเปล่าเดี๋ยวดูเลย
ไปนั่งแทนตรงนู้นเลยเหรอ
ผมนั่งแทนเลยพ่อ
เอาแล้วใครยิงยิงแบงค์
นี่มีหลายคนนี่
เตรียมยิงแบงค์ได้
อ่าพี่ดาวพี่ดาว
เพราะว่าใน เอ็ม วี มันจะมียิงแบงค์แบบรวยมากอ่ะ
โอ้โห
อ่า
เป็นยังไง feedback ของลุงโอนไว
ก็ดีมีคนรู้จักด้วยนะมี
อ่าอ่า
อ่าแล้วเข้ามาในเม้นต์ในอะไรมีเบอร์บัญชีมาเบอร์บัญชีมาด้วย
นี่
เออ
แล้วทำไมต้องเป็นลุงโอนไว
เพราะลุงมีเงินเยอะไงแล้วก็ทุกวันนี้ก็ไม่มีที่ส่งสายตาแล้วเขาจะโอเคต้องโอนให้เขาก่อน
อ๋อรุ่นนี้แล้วนะอายุเยอะแล้วใช้โอนเอาอย่างเดียว
เขาถึงจะโอเค ใช่ อืม
นิกกี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนปั้นลุง
มันขอลุงไปถ่ายคลิปที่ร้านลุง
อ่ะ
แล้วคลิปมันวันแรกหกชั่วโมงแรกหนึ่งล้านวิว
โอ้โห
คลิปมันนะหนึ่งล้านวิวเพราะหนึ่งล้านวิวลุงลุงลุงหนึ่งล้านวิวตื่นเต้นเพราะไม่เคยอย่างนี้มาก่อนเลยมันทำยูช่อง ยูทูบ มาเนี่ยคลิปที่มันถ่ายกับลุงมากที่สุดในที่มันทำมาเลย
แต่เนี่ยเอาเอาเพลงเอาเพลงไม่เอาเพลงลุงไปลงให้เนี่ยนะเอาไป
แล้วใครปั้นใครวะ
ใช่พี่
ลงเสร็จเราก็ดูคอมเมนต์เอามีคนเข้าไปฟังเป็นล้านเลย
อ่าอ่า
ทำไมตอนคอมเมนต์มันกลายเป็นเออติดตามพี่นิกกี้ตลอดเลยนะคะ
ก็แหมเป็นเรื่องปกติ
มันไม่มีใครคอมเมนต์เพลงกับไม่เชื่อเข้าไปอ่านดิ
ไม่มีอยู่แล้วขนาดเพลงของตัวเองนะลูกตัวเองไอ้เฟิร์นอะยังไม่แชร์ให้เลยอะ
แชร์ไหมไม่แชร์เลยเหรอ
แชร์ทำไมอะไปลงอย่างอื่นดีกว่าไปลงแบบ
โอ้
กูก็อยากจะถามมึงเหมือนกันอะว่าทำไมลูกกูไม่แชร์วะ
ว่า
แล้วเรื่องที่ใบเฟิร์นพูดเนี่ยจริงเมื่อกี้บอกทำเป็นอย่างงู้นอย่างนี้กับนิกกี้เขาบอกว่าถ้าสามสิบห้าแล้วเขายังไม่ได้แต่งงานเขาจะแต่งงานกับนิกกี้ยอมไหม
ดูเหมือนว่าลุงรงจะมีสารถึงนิกกี้นะคะเนี่ย เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังกันว่าลุงรงจะพูดว่าอะไร และที่สำคัญเราจะได้ชมโชว์เพลงลุงโอนไวแบบสดๆครั้งแรกในโลก ห้ามพลาด